สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีการ transfer ไฟล์วิดีโอลง MacBook หรืออุปกรณ์ Mac วิธีการ transfer ก็มีหลากหลายรูปแบบหลายท่านก็จะใช้หลักการถอดเมมหรือการใช้โปรแกรมที่มาจากตัวเว็บของ GoPro เอง หรือโปรแกรม Quick นั่นเองนะ ในวิดีโอตอนนี้ก็จะมาสอนวิธีที่แตกต่างกันออกไป อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ก็คือ GoPro แปด จุดที่เชื่อมต่อนะครับ ต้องถอดฝาออกนะครับ ถอดฝา cover ตัวแบตเตอรี่ออกนะ MacBook ที่ใช้วันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ เพื่อทำการโหลดไฟล์ก่อนนะครับ โหลดไฟล์เข้า Google นะครับ แล้วทำการพิมพ์อันนี้คือผมพิมพ์แล้วนะครับ Android File Transfer เลือกเป็น Android File Transfer Mac แล้วก็กดเข้าไปครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอนดรอย ดอท คอม เลยนะครับ เป็นเว็บของเขาเลย แล้วก็เข้าไปครับ จากนั้นให้เราทำการกดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดนะก็รอสักครู่นะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดจะอยู่ทางด้านล่างนะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ Show in folder นะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งครับ ดับเบิลคลิกเลยครับจากนั้นก็รอสักครู่ หลังจากนั้นให้เราก็ลากนะครับไอคอน Android เนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้น ไฟล์ติดตั้งของเราถ้าไม่อยากให้เปลืองพื้นที่เราก็ลบนะครับ ลากลงมาใส่ถังขยะได้เลย เราจะเห็นตัวหน้าตาของ Android File Transfer เป็นไอคอน Android แบบนี้นะพร้อมโชว์ตัว ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรแกรม ลองกดโปรแกรมนะครับ ลองกดเข้าไปในโปรแกรมนะครับสำหรับ Android อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเรายังไม่เสียบนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ใช่แค่กล้องนะครับ ทั้ง Samsung อุปกรณ์ Android ทุกอย่างที่มี Memory นะครับ ที่จะ transfer ข้อมูลเนี่ยสามารถเสียบแล้วก็ detect เจอได้เลยนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่เสียบเห็นไหมครับ มันยังไม่มีนะ ยังไม่มี จากนั้นก็กดโอเคไปนะครับ กดปิดออกไปนะครับ ควิดตรงนี้ สาย ยู เอส บี เราเสียบไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วนะให้เราเสียบแบตเนาะเสียบแบตด้วยนะครับ แนะนำให้เสียบแบตเข้าไปนะจากนั้นก็ต่อสายครับพอต่อสายเสร็จก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะถ้าเราไม่เปิดเครื่องมันจะเป็นการชาร์จนะครับ เป็นการชาร์จนะ เปิดเครื่อง อ่าเห็นไหมครับ เขาจะทำการ connect นะครับ เป็นไฟล์ ยู เอส บี นะ เห็นไหม ยู เอส บี connect เรียบร้อยนะครับ Android File Transfer นี่เป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมา เขาจะขึ้นชื่อให้เลยนะครับว่าเป็น device หรืออุปกรณ์อะไร connect เข้ามาเป็น Hero แปด Black นี่ไฟล์ของเรากดลงมา นี่จะเห็นไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะครับนะจุดที่ผมจะบอกจุดหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถที่จะ preview ไฟล์ได้ เราต้อง transfer เข้าไปไว้ในอุปกรณ์ของเราก่อนหรือ MacBook ของเราก่อนนะสามารถขยายได้นะครับขยายได้นะ ถ้าผมจะลอง transfer หนึ่งข้อมูลดูก่อน สร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำตรงนี้ให้สะดวกต่อการถ่ายวิดีโอนะ ให้เราลากไฟล์ที่เราต้องการ Copy นะครับ ดึงมานะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็วางได้เลย เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดขึ้นมาก่อน ขออภัยนะครับ แล้วลากแล้วลากเข้าไป การถ่ายโอนข้อมูลจะรวดเร็วมากๆ เห็นไหมครับ เรา transfer มาเสร็จแล้วแล้วเราสามารถ preview ได้นะ อันนี้ดูได้นะครับ ถ้าเราจะ transfer ข้อมูลอีกแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนหมดก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถลบได้นะครับ แล้วก็คลิกขวา delete ได้เลยนะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอของเราได้อย่างสะดวก ดึงมาใส่ได้เลยนะ เห็นไหมครับ ก็เป็นงานเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ การ transfer ข้อมูลสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค ถ้าท่านใดมีความสงสัยนะครับ อยากจะสอบถามก็สามารถพิมพ์ไว้นะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะ หรือจะสอบถามนะครับ โดยตรงก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดนะ ลิงก์การเข้าไปดาวน์โหลด ตัวโปรแกรมต่างๆ ถ้าท่านใดยังหาไม่เจอก็สามารถเข้าไปหาเข้าไปกดดาวเข้าไปกดในลิงก์ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ